แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปวางไว้บนเตาอบขนมประมาณ สิบห้านาทีน่าจะแห้งแล้ว ทดลองดีแบบที่เจ้ามัน เปะน้ำลงไปเลย น้ำจุบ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 ลงไป มันจะดีหรือไม่ แก้วนี่มันก่อนน้ำอยู่แล้วนะครับเราต้องกลัวมันซึม บนไม้ออด คือดีนี่เรา ทากาวมาเหี่ยวขอบข้าง ตรงขอบนี่ทาให้ทั่วทั่วตึงหน้าตึงหลังอันนี้ตังหลังมันเป็นไม้สีขาว ซึมไปแล้ว ผ้ากับหมีมาเจ็ด
ผมซีบันดิวป้อมพระจุลศูนย์หนึ่งครับ
ป้อมพระจุลศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
สีมันจะเพิ่ม
ขออนุญาตแจ้งเป็นข้อมูลนะครับเมื่อกี้ที่ทำทีลั่นมา ไม่ใช่ท่านลูกหลวงศักดิ์นะครับ ได้วอสิบสามหาท่านแล้ว ไม่ได้ใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับ
ถูถูถูมันออกไปครับถูถู
รอฟังครับหกสิบหนึ่งครับท่านป้อมประจุลศูนย์หนึ่งครับที่แจ้งข้อมูล
ที่น้ำมันจุ่มจุ่ม
ที่สอบถามให้หกสิบหนึ่งครับ
ศูนย์ข่าวเป็นมาเดียวสิบสองสองห้า
จะดีกว่าจ้ะ จะเป็นแท้หรือเปล่า ถูมันออกมา ถูมันห้องเขาที่คอย นี่ เอ๊ะสิจะเป็นแท้จ้ะจ้ะ โอ้ นิ้วมือปอดทองเลยบ่ได้ ตั้งเพลงมาออกเถอะ คลิปยาวเลยนะครับมาตัด ขี้แขนตัด